มีเหตุผลเดียวที่ทำให้คนจำนวนมากยังไม่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือความกลัว ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว แต่มีผลลัพธ์สุดท้ายแบบเดียวกันนั่นก็คือ การที่เราไม่ลงมือทำในสิ่งที่ควรทำ สิ่งที่จะนำพาเราเข้าใกล้เป้าหมาย ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยไม่ต้องลงมือทำหรอกนะคะ แต่ทุกความสำเร็จหากคุณต้องการมันจริงๆ คุณก็ต้องยอมแลกกับอะไรบางอย่างเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือเวลา เช่น ต้องลงทุนเงินและเวลาเพื่อเรียนรู้พัฒนาตนเอง หรือต้องยอมเหนื่อย พักผ่อนน้อยกว่าคนอื่น คุณต้องวิ่งในขณะที่คนอื่นเดิน คุณต้องทำในขณะที่คนอื่นกำลังพักผ่อน เพราะหากคุณยังคงอยู่ในพื้นที่สบาย หรือที่เรียกว่า คอมฟอร์ตโซน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณจึงยังไม่สำเร็จ คุณจะต้องพบกับความล้มเหลว ในพื้นที่ คอมฟอร์ตโซน ของคุณ ไม่มีพื้นที่สบายใดในความสำเร็จ คุณจะต้องท้าทายตัวเอง ทำในสิ่งที่ฝืนใจ เข้มงวดกับตัวเอง เพราะเป้าหมายที่จะทำให้คุณรู้สึกกลัวที่จะลงมือทำนั้น มันจะทำเงินให้กับคุณค่ะ สิ่งที่คุณกลัว มันจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณ เพราะบางทีหนทางสู่ความสำเร็จในชีวิตของคุณนั้น อาจคือสิ่งที่เรากลัวที่จะลงมือทำ ธุรกิจที่จะสร้างความสำเร็จและเปลี่ยนชีวิตของคุณ อาจคือธุรกิจที่คุณไม่ได้ตัดสินใจลงมือทำ หรือแม้แต่การลงทุนที่ดีที่สุด อาจคือการลงทุนที่เราไม่ได้ทำ ไม่มีใครรู้ค่ะว่าความเสี่ยงจะให้อะไรกับเรา นอกจากเราจะต้องเข้าใจเรียนรู้และพิสูจน์ด้วยตัวเราเองค่ะ และหากว่าเรากล้าหาญพอที่จะยอมแลกลุย เราก็ย่อมมีโอกาสมากกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะ หวังว่าสิ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ใครชอบพิมพ์ชอบลงใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ และหากคุณผู้ฟังชอบสาระดีๆในแนวพัฒนาตนเอง กฎแรงดึงดูด ศาสตร์ความสำเร็จทางด้าน NLP ตอนนี้เรามีเปิดตัวหนังสือ eBook เล่มใหม่เป็น พรีออเดอร์ ชื่อหนังสือเกมเปลี่ยนชีวิตใน สามสิบ วันด้วยพลังจิตใต้สำนึก ในหนังสือเล่มนี้จะพาคุณเดินทางใน สามสิบ วันเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ให้กลายเป็นมนุษย์แม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้พลังจิตใต้สำนึกของคุณ ผ่านกฎแรงดึงดูด และรู้วิธีการสื่อสารอย่างเป็นเนื้อแท้กับจิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อสร้างฝันอย่างที่คุณต้องการ และเพื่อต้อนรับเดือนแห่งความรักและเป็นเดือนเกิด จี๊ดขอมอบสิทธิพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จากราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท และยิ่งไปกว่านั้นสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกจะมี ออดิโอบุ๊ก ออกแบบเสียงสั่งจิต ซึ่งออกแบบให้เฉพาะเหมาะกับจิตใต้สำนึกของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้คุณฟรีเลยค่ะ